จะรีวิวสั้นๆทุกคนโอเค ไปซื้อของมา ไปซื้อเอ่อของกินมา เพราะว่าอะไร นางก็ประสาทหลอน มโนใช่ไหม ประสาทหลอนควบคุมตัวเองไม่ได้ก็เลยออกไปข้างนอกมา โอเคแบบ โอ้ยอยู่ยากเนาะ โทษนะ ฉันยังไม่ได้อาบน้ำอะไรเลย จะบอกว่า ร้อน โอเค hot that's why ก็ไปซื้อ อยากกินขนมจีนก็เลยไปซื้อมา ไปได้อะไรมา จะจะไปซื้อขนมจีนแต่ไม่มีขนมจีนคือมีเส้นก๋วยเตี๋ยวก็เลยแบบ เออ เอาแบบทำคร่าวๆรีวิวเนาะ ได้สกอตไบรท์มา อันนี้หนึ่งปอนด์ยี่สิบสามสิบก็ทำรีวิวไปด้วยเลย แล้วก็คืออยากกินต้มยำกุ้งคือเราต้องมีติดบ้านไว้ทุกคนคือว่าฉันอะฉันอะอยากกินต้มยำกุ้งโอเค ประมาณนี้ ก็คือต้องมีติดบ้านไว้ก็คือไม่ได้แบบว่าเออไม่มีอะไรกินหรอก ทุกครั้งต้องมีทุกอาทิตย์ต้องมีต้มยำกุ้งติดติดไว้มาว่าต้มยำกุ้งเพราะฉันเป็นคนที่แบบว่ารสต้มยำกุ้งนะเป็นคนที่แบบว่าชอบกินโอเค บางทีฉันก็กินข้าวไม่ได้ฉันก็กินเอ่อบะหมี่อันนี้ก็กล้วย กล้วยอะไรอะกล้วยอ่ากล้วยฉาบกล้วยฉาบหวาน มีเส้นหมี่ก็มาใช้แทนขนมจีนเพราะว่าเส้นขนมจีนก็ฉันไม่ไปซื้อหรอกร้านเวียดนามนั่นตาก็ไม่ค่อยดีฉันก็เลยไม่ซื้อ แล้วก็เอามามาพอประทังชีวิตทูน่าจะบอกว่าเงินหายไปสี่ปอนด์ในกระเป๋าโอเคตอนแรกฉันมีสี่ปอนด์อยู่ในกระเป๋าแล้วทีนี้ ฉันก็ว่าเอ๊ะทำไมมันมันหายไปเออ มีคนอะเอาเงินฉันไปโอเคในกระเป๋า ในกระเป๋าอ่า coin purse อะก็คือฉันจะมีสองกระเป๋าเนาะกระเป๋าเงิน หายไปสี่ปอนด์ฉันก็เลยเนี่ยมันเหลืออยู่สามปอนด์ใช่ไหมที่เขาทอนมาให้ใช่ไหมอันนี้มันเจ็ดปอนด์ทั้งหมดใช่ไหมก็เลยซื้อไอ้นี่มาเลยสามอันอย่างละปอนด์ก็คืออันละปอนด์ก็คือสามปอนด์มาเลย ก็ซื้อมาเลย ถ้าไม่งั้นก็หายอีก อันนี้มันคือปลากระป๋องทุกคน ใช้แบบว่าเพื่อนๆฉันพูด ใช้แบบว่าจะมาทำกับเอ่อผสมกับขนมจีนทูน่า อันนี้จะทำเป็นขนมจีนแล้วก็ไปได้ผักที่ร้านแขกไม่เคยซื้อผักที่ร้านแขกสักทีก็เลยแบบไปซื้อที่ร้านแขกโอเค I never buy vegetable from uh, that shop but I I bought this one ก็คือว่า อันนี้ก็มันก็ไม่แพงเกินกัน สี่สิบ ปอนด์เอ้ยเกินกัน สี่สิบ เพนส์อะไรประมาณนี้แหละ นี่ทุกคนนะนาฬิกาที่เขาซื้อให้แบบ ดีมากเลยอะ อยากโชว์ อยากอวดดีมากเลย I like so much ลูก คือดีมากเลยแล้วก็วัดหัวใจได้อะไรได้อย่างเงี้ยเอ็กซ์ไซส์ได้ อันนี้ก็หนึ่งปอนด์สี่สิบซื้อมาแบบ ใช่เงินมันหายไปสี่สี่ปอนด์โอเคแบบ ก็ยังว่าเอ๊ะทำไมมันไม่มันว่างๆวะแต่ทีนี้ลุงคนนั้นแกทอนมาสามปอนด์นะใช่ไหมมันจะสิบสามปอนด์อย่างงี้ทีนี้แกทอนมาเอ้าทำไมมัน มันเงินมันหายไปเนาะ ประมาณเนี้ย แบบเออ ก็เลยซื้อมาคือคือจะมีเงินเศษเงินติดกระเป๋าไม่ได้โอเค มันจะหายก็เลยต้องซื้อให้หมดอือฮะที่ซื้อเห็นซื้อซื้ออะต้องซื้อให้หมด ถ้าซื้อไม่หมด มันก็ติดกระเป๋า มันก็หายโอเค อืมก็คือตอนนอนหลับอะไรเงี้ย ก็เจอคุณก็มีคนเดียวนั่นแหละไม่มีใครหรอกอือฮึ คนแก่ๆก็มีคนเดียว นั่นแหละก็เลยแบบ ผัวก็ไม่ทำหรอก อืม ประมาณนี้แหละทุกคนเออฉันก็แบบประมาณนี้ ก็ซื้อมา อันนี้ก็ทำรีวิวสั้นๆนะ อันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเดี๋ยวก็หนีจากการหลอนจากการแบบ panic อะไรเงี้ยก็ เขาน่ะ panic ไม่ใช่เรานะ ก็หนีจากการหลอนจากการ panic ก็เลย เดี๋ยวจะมาอาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วก็ทำอะไรกินแล้วก็นอน โอเคทำซอสทำอะไรเสร็จก็นอน เดี๋ยวเครื่องแกงก็ปั่นเอาเลย จะไปซื้อพริก I want to buy chili but มันไม่มี มันมีแต่อันแพงๆอะเม็ดใหญ่ๆมันไม่อร่อยอะแก ฉันกินแต่พริกอะที่เม็ดขี้หนูมันก็ไออยู่นะ กินแล้วก็ไออยู่แต่ว่า แพ้อยู่แต่ว่ามันคือมันมันดีกว่า เออ ก็คิดว่าอย่างเงี้ย น้องโล โอเค โอเคไหม ทำละคะ นางนอน นางคงจะเหนื่อย ยังไม่ได้นอนเลย ได้นอน วันนี้นอนกี่ชั่วโมงแล้ว จะบอก มีมีสามชั่วโมงสี่สิบเจ็ด สามชั่วโมงกับสี่ชั่วโมง โอเคแบบ นอนหลับคือเวลานอนหลับ อืมประมาณนี้นะของชอบหายเขาเลยแบบ ไม่รู้มันหายหรือเปล่านะยังไม่ได้เช็คเออ บางทีก็หายไปเป็นร้อยปอนด์อะไรเงี้ยแบบ เออนั่นแหละทุกคนก็เป็นอันว่าซื้อเท่านี้อือฮะก็อันนี้ก็เป็นรีวิวสำหรับซื้อสิ่งของมาเท่านี้ กระเทินภาษาโคราชกระเทินแล้วก็ซื้อแล้วก็ ก็ถ่ายคลิปทำคลิปด้วยเลย โอเค ประมาณเนี้ยอุ้ยนี่คืออะไร อันนี้ไม่ใช่ของฉันนะของ นั่นแหละของนางโอเคนะนางแม่ผัวโอเค ไม่ใช่ของฉัน ดูดอกทอง <laughs> ไม่ใช่ของฉันเดี๋ยวเขาจะผิด ซื้อมาเขาซื้อมาอะไรเงี้ยก็ก็เออนั่นแหละ ช่างเขาเถอะเออ มันก็ดี มันก็ดีมันเป็นดอกสีทองตลก กูก็ไม่รู้ว่าเขาเสียสีหรืออะไรแต่ว่า ช่างเถอะปล่อยผ่านโอเค โอเค เดี๋ยวดูแล้วไม่ได้มา <laughs> ห้ามดราม่าเรื่องนี้โอเค เพราะว่าดูเป็นขำๆไปโอเค โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ฉันจะไปอาบน้ำแล้วก็อาบน้ำนอนสี่ชั่วโมงก็คือว่า เดี๋ยวตื่นอีกทีก็ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆโอเค แล้วก็มาหาอะไรกินประมาณเนี้ยโอเค บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ อ๋อเดี๋ยวก่อน I I wake up like this ก็คือว่าตื่นเช้ามานี่แหละหน้าที่ตื่นเช้าฉันโอเค ประมาณนี้ ไม่ได้มีล้างหน้าอะไรโอเค